ดีแล้วค่ะให้เขาได้ปลดปล่อยบ้าง
จริงๆเขาเคยโชว์เต้นกับเราไหมคะ
คืออยู่กันสองคนมันก็มี moment แบบว่า หลุดๆบ้างแต่ว่ามันเขาไม่เคยออกสื่อแบบไม่เคยเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเวลาอยู่ในตลาดใจหรืออยู่ในก้าวเนี่ยก็จะโดนพี่พี่เฮียโนโดนนันเน็กแบบ ให้ทำอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
เป็นไงคะเห็นสเต็ปปูหนีบแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่ผ่าน <laughs> ต้องเอวต้องมามากกว่านี้เพราะแบบ ต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยโอ้ยแบบว่ามันก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่า ไม่คิดว่าเพื่อนจะจัดเต็มขนาดนี้แล้วก็อย่าตั้งใจว่าจะชวนแบบเหมือนเพื่อนๆไปเที่ยวไปแบบเหมือนแบบ กันก่อนที่จะแต่งงานอะไรแบบเนี้ยก็คืออยากจะแบบไปมี moment ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเกินกว่าที่เราคิดไว้มากๆแล้วก็ บางคนคือที่บอกว่าไปไม่ได้ก็มาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เอาจริงคือก็อย่าไม่รู้อะไรเลยคือเหมือนเพื่อนแบบเตรียมทุกอย่างไว้ให้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ เหตุการณ์ก็คือนัดกันไปเที่ยวเสม็ดใช่ไหมคะแล้วก็ พอตอนแรกก็คือต่างคนต่างไปอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเออน่าจะไปกันแบบ10กว่าคนปรากฏว่าพอไปถึงจุดพักรถเปิดประตูมาแบบอยู่ๆเราก็นั่งอยู่ในรถแล้วเพื่อนก็แบบเปิดประตูแล้วก็อะไรอะไรเงี้ยพอหันไปแบบว่าเฮ้ยมาเป็นรถทัวร์อะไรเงี้ยคือแบบยิ่งใหญ่มากแล้วคือ30กว่าคนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า โอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆเลยแล้วก็มันก็เหมือนสมัยวัยเด็กอะมหาลัยที่เราแบบว่านั่งรถทัวร์ไปเที่ยวกันอะไร
ไปค่ายออก
feel นั้นเออแบบมหาลัยอะแบบ meeting อะไรอย่างเงี้ยชั้นปีประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะแล้ว
โมเมนต์นั่นคือน้ำตาแตก
moment กลางคืนก็เยอะอะค่ะคือมัน นี่ก็ยังแบบว่ายังไม่มีเวลาลงรูปเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันพอไปถึงก็คือเพื่อนๆก็มีแบบเหมือนเตรียมเสื้อทีมเอาไว้แล้วเป็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบ เหมือนจัดแบบว่าเป็น sit down dinner ไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า ทั้งเพื่อนๆเองแล้วก็ที่รีสอร์ทหมู่บ้านทะเลรีสอร์ทก็คือแบบว่าเหมือนเขาไปเตรียมกันไว้กับทางรีสอร์ทว่าจะปิด อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบมีแค่พวกเราเสียงดังได้เต็มที่อะไรประมาณเนี้ย
ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไร
ไม่รู้ว่าอะไรว่าจะทำอะไรบ้างเข้าใจว่าไปเที่ยวกันนะแล้วก็ไม่กี่คนแบบ10กว่าคนประมาณเนี้ยแล้วแต่เพื่อนนะบอกว่าเออเธอไม่ต้องทำอะไรเธอมาสวยๆพอเพราะว่าด้วยนิสัยก้อยอะคือถ้าก้อยรู้ว่าคนเยอะก้อยจะต้องแบบเหมือนช่วย organize จะไปตรงไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วรีสอร์ทนี้ก็คือเหมือนพี่ชายเป็นหุ้นส่วนด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยจะมีความจัดแจงมีความช่วยอะไรเงี้ย ปรากฏนางก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรฉันติดต่อไปแล้วอะไรเงี้ยพี่ชายแกก็ดูแลความเรียบร้อยให้เต็มที่เพื่อนๆก็ไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยเราก็กลัวไงเพราะว่าไม่ได้เที่ยวด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆนานก็กลัวว่าเออเดี๋ยวแบบเราจะดูแลทุกคนได้ไม่ทั่วถึงปรากฏว่าแบบทริปนี้คือเพื่อนแบบ น่ารักมากแบบมาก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  เด็ดๆคือหมายถึงอะไรคะ <laughs> อันนั้นนะคือก็ขอไว้แล้วว่าอย่านะ <laughs> ไม่เอา ไม่ได้มีโชว์อะไรมีแค่เพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ moment ที่มันซึ้งคือมันเป็นความมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเพื่อนจะ
มีคุย
ให้เรา
ทำให้เรามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนแบบมีการแบบว่าเอ้ยเรียกไปถ่ายรูปแล้วสักพักหนึ่งสะกิดไปหันไปแล้วแบบจุดพลุ
เออ
เป็นแบบเป็นเหมือนไฟอะค่ะไฟโอ่งอย่างเงี้ยเราก็แบบ ต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็อย่างวันที่สองที่เป็น white party กันอะไรเงี้ยคือก็เราก็คิดว่าก็กินข้าวกันเฉยๆปรากฏว่าเพื่อนๆก็คือมีธีมมีแบบจัด decoration มาแบบสวยงามมีทีมมาแบบตกแต่งเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เหมือนได้พูดความในใจกันเหมือนเพื่อนน่ะบางทีเราสนิทกันมากๆเราก็จะไม่ค่อย
พูดทุกอย่าง
ได้แชร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเขินที่จะต้องพูดอะไรซึ้งๆกันวันนั้นก็คือเหมือนแบบทุกคนก็เปิดใจเต็มที่อะไรเงี้ยมันก็เลยดีมาก
เราได้กล่าวขอบคุณยังไงครับเขาบ้าง
เรากล่าวขอบคุณ
กล่าวขอบคุณเพื่อน
ค่ะขอบคุณ
งานแต่ง
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่คือก็จะบอกเพื่อนๆว่าในงานแต่งอ่ะคนมันจะเยอะมากๆนะแล้วเราอาจจะไม่ได้
ดูแลทั่วถึง
มีเวลาที่จะได้คุยกันแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่ก้อยอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันครั้งเนี้ยมันคือ moment แบบเนี้ยแหละแต่เราก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะแบบ ทำให้เรามากขนาดเนี้ยมันแบบ มันเกินความคาดหมายแล้วเราก็รู้สึกแบบแบบอุ้ยนี่เพื่อนรักเรามากขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่คือเพื่อนพูดแบบนี้ขอบคุณมาก <laughs> คือเพื่อนพูดแบบนี้เลยว่าแบบครั้งเดียวในชีวิตเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คงแบบ คือแต่งงานครั้งเดียวอ่ะก็อยากให้เราได้มีความทรงจำที่ดีที่สุดแล้วก็พอเราแก่ตัวไปเราก็จะได้เหมือนแบบกลับไปบอกลูกหลานเราได้ว่าเนี่ยแม่แบบมาปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเพื่อนติดใจมากอยากนัดปาร์ตี้อีกรอบ <laughs> ก็อาจจะมีเหมือนหลังงานแต่งแล้วก็เลี้ยงขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันที่สองคือมีไว้อีก
อะไรนะคะ
วันที่สองนี้เหรอ
ใช่หมายถึงว่า
ไม่ไปต่อกันเลย2 วัน
วันที่สอง
ไป3 วัน 2 คืนก็เซอร์ไพรส์วันแรกแล้วเซอร์ไพรส์วันที่สองอะ
อ๋อ
อ่ะ
พี่ตูนเขาว่ายังไงบ้าง
ครับ
พี่ตูนนะคะ
เขาเห็นคลิปแล้วเขาเป็นยังไงบ้างของเขามีบ้างไหม
เขา
เออ
เขายังไม่มีเขาก็ว่าเขาก็อยากมีนะเออแต่ว่า
จริงเหรอ
ด้วยความเป็นแบบเพื่อนผู้ชายเขาก็จะแบบผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีแบบ feel แบบ เหมือน moment ซึ้งๆแบบสาวๆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่ะทำโดยการเตรียมงานเป็นไงถึงไหมล่ะเตรียมงาน
ตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ
ลุ้นแบบโอ้ยตื่นเต้นมากใช่ก็1 เดือนพอดีนะคะวันนี้ ก็คิดว่าน่าจะโอเคค่ะใช่
เออตอนนี้ก็
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เปอร์เซ็นต์นะคะสัก อืมเท่าไหร่เดีย 70ละกันอ่ะ70 70
จริงๆมีความกังวลตรงไหนบ้างเพราะว่าชุดก็ได้ครบหมดแล้ว
สบายใจ
ค่ะยังไม่เห็นของจริง
อ๋อ
คือชุดอะออกแบบเสร็จไว้หมดแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงของการ fitting ก็ว่าเดือนนี้น่าจะชุลมุนพอสมควรในการเตรียมทุกอย่างคือ เดือนที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของการประชุมการออกแบบการ setting แต่ว่าเดือนนี้คือมันจะต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยก็
เออแล้วการ์ดอะไร การ์ดทุกอย่าง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเริ่มเดินสาย แจกเหมือนเดินสายไปเชิญเรียนเชิญผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะใช่
ได้คุยกับพี่ตูนไหมเพราะว่ามันอีกแค่เดือนเดียวแล้วมันรู้สึกว่ามันใกล้มากแล้วกับสิ่งที่เราเตรียมมาหมด
ค่ะ
เขามีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
เขาก็น่าจะตื่นเต้นนะก็จริงๆก็ตื่นเต้นพอๆกันค่ะก้อยอาจจะเป็นคนแบบ ตอนแรกก้อยก็ชิลๆเนาะพอมันใกล้มากจริงๆก้อยก็เกิดความแบบ มันคงมีความกังวลลึกๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยตรงนั้นตรงนี้มันจะออกมาดีไหมมันจะเป็นยังไงตรงนั้นโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามบางอย่างก็ปล่อยวางแล้วก็ให้พี่ๆที่มาช่วยเพราะว่าทุกคนก็แบบโหทีมที่มาช่วยก็มาช่วยด้วยใจน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนเขาก็มีประสบการณ์กันเราก็
อย่างหลายคู่พอเตรียมงานกันจะมีการทะเลาะกันอะไรบ้างเรามีไหมคู่เรา
ให้เต็มที่ ยังไม่มีค่ะยังไม่มีเพราะว่าพี่ตูนเขาให้เกียรติ <laughs> ก้อยในการตัดสินใจคือสมมุติถ้าเกิดมีอะไรที่จะต้องเลือกเงี้ยเขาก็จะแบบอ่ะก้อยเลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็อยากให้เขาเลือกนะอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบต้องมานั่งคืออย่างก้อยกับพี่ตูนอ่ะไม่มีพรีเวดดิ้งก็จะใช้เหมือนรูปในตลอด10 ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยก็ต้องเกิดการเลือกรูปไง อะไรเงี้ยเราก็แบบ
เออ
ตอนแรกก็นั่งเลือกเลือกอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆสักพักมันเยอะมากพี่ตูนก็เลยว่า เอาเลยจ้าใช่ อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขามีบอกไหมว่าเขาอยากได้อะไร
เออก็คือสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือตัวธีมเนี่ยแหละค่ะคือจริงๆแล้วงานเนี้ยไอเดียทั้งหมดอ่ะมันคือพี่ตูนเราคือเป็นคนเก็บรายละเอียด
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่แบบที่จะเกิดขึ้นในงานทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไอเดียของเขาแล้วก็เราก็ช่วยกันคิดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใน part ของการที่แบบเอ้ยสมมุติอะไรที่เป็น detail อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะประมาณช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวนสนุก
เออ
ใช่ค่ะ มันก็จะมีความแบบว่าค่อนข้าง เป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะพอสมควรค่ะใช่
ไม่
อ่ามีเกมมีอะไรอย่างงี้ให้เล่นนั่นใช่ไม่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าอาจจะแบบมีการตกแต่งมี
มีชิงช้าสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
prop อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ในการ มีเกมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ ของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่ของชำร่วยก็ห้าอย่างแล้วแล้วการจะเอา
ห้าอย่างนี่มีอะไรบ้างก้อย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังแต่ว่าการที่จะได้ของชำร่วยเนี่ยต้องไปแบบเหมือนกับคล้ายๆจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เดี๋ยว อ๋อ
เป็นกิมมิกเป็นกิมมิก
เพราะฉะนั้นคนหนึ่งได้5 อัน
ใช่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 
วาง timing พักร่างเข้าคอร์สอะไรกันบ้างไหมฮะ
เข้าคอร์สตอนนี้ มีแต่คอร์สแบบเนี้ยค่ะประชุมแล้วก็เตรียมงานแล้วก็แจกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆตอนนี้แขกกี่คนทั้งหมดที่สิริรวมแล้ว
คือเราวางไว้ประมาณพันเศษๆอะค่ะแต่ว่าในอันนี้คือเราก็ไม่รู้ว่าพอถึงวันจริงแล้วเนี่ยจะ
มากมาย
มามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นงานยักษ์แห่งปี
สำหรับก้อยอะมันก็ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วแหละเพราะว่ามันก็ครั้งเดียวในชีวิตของเราอะค่ะ
งานใหญ่อยู่นะ
อืมอย่างดูทุกอย่างเราดูจัดเต็มมาก
ใช่ค่ะ อืม เพราะว่าด้วยธีมที่มันที่เราที่เหมือนพี่ตูนเขาอยากได้อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความเป็น สวนสนุกเราก็อยากให้คนที่มางานอ่ะ
ได้สนุก
ได้สนุกแล้วก็ได้เหมือนบรรยากาศของความเป็นสวนสนุกจริง
เรียกว่างานในครั้งนี้ดูอลังการ
ๆอุ๊ยต้องไปเห็นวันงานค่ะตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เพราะก็ยังไม่เห็นภาพทั้งหมดว่ามันจะออกมาเป็นยังไงใช่
เรียกว่า พี่ตูนทุ่มงบเต็มที่ครั้งนี้
ต้องถามเขาค่ะใช่ <laughs> คือในส่วนนั้นนะก้อยไม่ได้เป็นคนดูเท่าไหร่ก็จะเป็นฝั่งแบบในการจัดการ
อ๋อแสดงว่าเราเป็นคนเลือกพี่ตูนเป็นคนจ่าย
ใช่ อันนั้นคือเหมือนแบบว่าเหมือนมันอยู่ที่ตอนท้ายเลยอะค่ะเหมือนเราก็คือเลือกช่วยกันเลือกแหละว่าจะเอาอะไรแต่ว่าเราก็ดูเรื่องของแบบอะไรที่มัน
อ่า
ถ้ามันไม่จำเป็นหรือถ้ามันเกินอะไรไปมากอะไรเงี้ยใช่เพราะว่า
ไปก็
ก็ว่ามันเป็นเรื่องของคน มันคืองานของทุกคนน่ะคือมันเหมือนจะเป็นงานของเราแค่สองคนนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา มันเป็นงานขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบ
เออ
ที่เหมือนสนับสนุนเรารักเราพ่อแม่พี่น้องครอบครัวทุกคนได้แบบเหมือนมาอยู่รวมกัน สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ก้อยกับพี่ตูนนะคะมันคือเพื่อทุกคนจริงๆอ่ะ
พี่ตูนก็เลยเต้นปูหนีบไข่เครียด
อ๋อปูหนีบมาจนได้
อะไรนะ
ปูหนีบไง
โอ้นี่เอาทุกข่าวเลยเนาะจัดเต็มมากเลยเนาะ
เห็นแล้วเราตกใจไหมว่า moment นี้พี่ตูนมีด้วยเหรอ
เออ
คือจริงๆวันนั้นนะก้อยก็ต้องไปนะแต่ว่าก้อยประชุมงานแต่งอยู่
เออ
<laughs> เออพี่ตูนก็เลยโดนแจ็คพอตโดนเต้นปูหนีไป
เราเห็นในนั้นเราตกใจไหมว่า
เออพี่ตูนเต้นได้ไง
ตลก <laughs> ต้องเอวต้องมามากกว่านี้ <laughs> ใช่
หรือต้องให้รอก้อยไป train
ก้อยก็ยังไม่รอดแต่ว่า ต้องมากกว่านี้นิดนึงค่ะใช่ อะไรนะ
มี
ไม่ก็คือเหมือนพอวันนั้นพอเขาเต้นเสร็จเราก็แบบก็ไปเจอที่สตูอะไรเงี้ยถามว่าวันนี้โดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีคลิปออกมา
เออไปเจอกันพอดี
ก็ขำดี
อืมเออ
ค่ะ
โอเค ค่ะ
ไม่ผ่านเหรอ
จัดเต็มทุกข่าว